Hello everyone, welcome to English class with Teacher Dong. Today we're gonna study about possessive adjective part 2 นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องคำที่แสดงความเป็นเจ้าของกันต่อใน part ที่ 2 นะคะ ค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ teacher มีคำศัพท์มาให้เราได้เรียนรู้กันนะคะ เราฟัง teacher หนึ่งครั้งแล้วเราออกเสียงไปตาม teacher นะคะอ่ะเริ่มจากคำแรกกันเลย ball ball ลูกบอลนะคะคำที่สองคำนี้ออกเสียงว่า radio radio วิทยุ Next คำต่อไป mouse mouse แปลว่า หนู นั่นเอง ต่อไปคำนี้อ่านว่า table table แปลว่า โต๊ะค่ะ ต่อไปเลยคำนี้นะคะ ออกเสียงว่า boat boat แปลว่า เรือค่ะ Next rubber rubber ยางลบ Let's practice เรามาลองฝึกกันเลย รูปนี้คือรูปอะไรเอ่ย รูปนี้นะคะเป็นรูปฟุตบอลหรือลูกบอลนะคะ teacher ให้บอกว่าลูกบอลของฉัน เราลองบอก teacher พร้อมกันสิคะว่าคำว่าลูกบอลภาษาอังกฤษคือคำว่าอะไรนะ คือคำว่า ball นะคะ เราจะเติมคำว่าของฉันลงไป เราเติมไว้ข้างหน้าค่ะ เราจะได้เป็นคำว่าอะไรนะ แปลว่าของฉันคำว่า my นะคะ จะได้เป็นคำว่า my ball ลองแต่งเป็นประโยคบ้างว่ามันคือลูกบอลของฉัน เราจะได้เป็นประโยคว่า it's my ball it's my ball นั่นเอง ไปต่อนะคะ รูปนี้คือมีรูปหนูด้วย หนูภาษาอังกฤษว่าอะไรคะหนูนะคะ คือคำว่า mouse โจทย์ข้อนี้เขาบอกว่าหนูของเธอนะคะ เอาคำว่าหนูมาก่อนแล้วกันคำว่าหนูภาษาอังกฤษคือ mouse mouse ทีนี้คำว่าของเธอที่เป็นผู้หญิงล่ะคะ ใช้อะไรดี ใช้คำว่า her นั่นเอง รวมกันเราจะได้เป็นคำว่า her mouse her mouse นะคะอ่ะเป็นประโยคบ้าง มันคือหนูของเธอ เราได้เป็นประโยคว่า it's her mouse it's her mouse นะคะ ต่อไปตัวอย่างที่ 3 teacher ให้บอกว่า สมุดของพวกเขา สังเกตนะคะ ของพวกเขาก็คือมี 2 คนนะคะ สมุดของพวกเขา เอาสมุดก่อนคือคำว่า notebook notebook คำว่าของพวกเขาค่ะ คือคำว่า their นะคะ รวมกันเป็นคำว่า their notebook their notebook เป็นประโยคบ้างบอกว่ามันคือสมุดของพวกเขาเราได้เป็นคำว่า it's their notebook it's their notebook นั่นเองค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะสำหรับการที่เราแสดงความเป็นเจ้าของ เราจะวางคำศัพท์พวกนี้ที่เป็น my ใช่ไหมคะ แปลว่าของฉัน ถ้าของคุณล่ะ คือคำว่า your นะคะ ของพวกเราคือคำว่า our ของพวกเขาคือคำว่า their ต่อไปถ้าของเขาผู้ชายล่ะคะ เราใช้คำว่า his ต่อไปของหล่อนหรือของเธอที่เป็นผู้หญิงนะคะ เราใช้คำว่า her ทีนี้มาดูของมันบ้าง เราใช้คำว่า its นั่นเองค่ะ เราแค่เอาคำพวกนี้นะคะ มาวางไว้ข้างหน้าคำนามที่เราต้องการแสดงความเป็นเจ้าของ หนังสือของเธอนะคะ ก็จะได้เป็นคำว่า her book แล้วถ้าหนังสือของฉันล่ะ ก็จะได้เป็นคำว่า my book ไม่ยากเลยใช่ไหมคะลองไปฝึกฝนแล้วก็นำไปใช้กันดูนะคะสำหรับวันนี้เรื่องคำที่แสดงความเป็นเจ้าของ teacher จ๋อมลากันไปแล้วค่ะ Goodbye.